คุณ
ว่าจะโหลดแอปอยู่
น่ารักมากอ่ะ
เราวิ่งมาเหงื่อตกแล้วเนี่ย
โคตรน่ารักเลยอ่ะ
คนน่ารักกว่า
เอ้ย ขอโทษขอโทษ
พูดไป
เออ
เชิญเลยค่ะ
เอาคุณ
ขึ้นเลยค่ะ
เราส่งนะเดี๋ยวออกไปแล้วกลับแล้ว
เราส่งนะ
เจ๋งมากคุณเข้ามาจนได้ด้วยอ่ะเรารู้สึกประทับใจ
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย
อืมรอบนี้จะประทับใจมากคอยดูเลย
เออ เยื้องมารยาท
คอยดูเลย
ประทับใจในอะไร
เรารู้ว่าเราเดินตามคุณไม่ทันเราก็เลยวิ่งมาก่อน
วันนี้มาแบรนด์พี่เบลนะทั้งหมดเลย
ค่ะ ดิฉันก็ลุ้นเหมือนกันแหละค่ะคุณไม่ใช่แค่คุณอย่างเดียว
แต่เราพกยาเขียวมายาเขียวคุณราณีมาเราก็โอเค
ไม่ใช่แค่คุณอย่างเดียว วิ่งทุกคันที่เป็นเอาผาดอ่ะบอกเลยจริงๆไปโบกผิดคันด้วย
จริง วิ่ง ลกลักลกลักอยู่เลย
ออกจากบ้านเก้าโมงยี่สิบ
โอ้ได้ได้ได้ถึงว่านี่เราต้องเข้าทางไหนอะทางพี่เบลเหรอ
ไปสองทางเลย
หมดเลยเอาไปทางพี่เบลดีกว่า นั่ง
กันไปซ้ายขวานะ ขึ้นเครื่องไปอย่าเสียงดังนะอายเขา
ได้ค่ะ มันจะอายตรงเขาประกาศเรียกนั่นแหละคุณราณีแก อ๋อไม่มีมาทัน
แล้วก็จะบอกว่าอ๋อเพราะว่าแฟนคลับดักเอาไว้ข้างหน้า
อ๋อโอเคโอเค ใช่ใช่แหละ
กิฟแกวับมากอ่ะ
วันอาทิตย์สีแดง
ใช่นี่สีแดง
คุณเรานั่งข้างหลังคุณรอเราด้วยนะ
เราพูดกับคนข้างหลัง
ว้าเออเบลเบลเดินลงช้าๆนะ
อ๋อย
ลงอะไร
เดินลงช้าๆเดี๋ยวเราจะลงไม่ทัน
คุณเรานั่งข้างหลังคุณรอเราด้วยนะ
ใช่ลงช้าๆเพราะเรานั่งแถวที่สี่สิบห้า
แล้วเรา
เธอใช่เหรอ
มันมีสี่สิบ
มันมีสี่สิบไหมเธอนั่งเธอนั่งหางเหรอ แกงมาก
พูดอะไรอ่ะลืมแล้วเรานั่งรถคันเดียวกันไปเหรอคะ
ไม่ใช่เอาก็ไม่รอหน่อยเหรอ
ทำไมอ่ะทำไมกลัวไม่ทันนะ
ก็กลัวคุณเดินลงไปไม่ทันรอไปรับ
เออเขาปล่อยลงทีละสิบแถวงี้
โหลด
ข้างหน้า
ไง
กระเป๋าเหรอ
ไม่ทัน
ใช่เขาลง
ใช่กลัวไปเลยไปรับ
ไม่
ปล่อย
ไม่ทัน
เรามีผู้รออยู่ที่นั่น
<laughs>
ป้ายไฟอ่ะป้าย
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
ใครไปมีแค่นี้แหละ
<laughs>
โหลดไปแล้วเดี๋ยวไปเอาโหลดไปแล้ว
เอาโทรหาใคร
หงหงก็ร่วมเหงื่อแตกกับเราแล้ว
ที่ผมนั่งวินมา ตื่นสาย
บ้าหงของหงตื่นแต่เจ็ดโมง
อืม
ฉันตื่นหกโมงครึ่ง
แล้วทำไมคุณออกมาช้าคะ
อืม
ตื่นมาสระผม
อ๋อแล้วก็นอนต่อเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าว่าพี่เบลสิ
นี่
อืมปกป้องนะเนี่ยปกป้อง
ได้ข่าวว่าเธอก็ตื่นสาย
นาอืมนาฬิกาไม่ปลุกไงเจ็ดโมงครึ่ง
อย่าไปโทษนาฬิกาเลยละว่าเธอไม่ได้ยินเอง
ใส่รองเท้านี้
น่ารักอ่ะ
นี่รองเท้าก็เป็นเพชรนะบอกเลย
โชว์ค่ะ
อืม
อ่ะให้ดูเต็มตัว
เอ้ยฟูเทิร์นเอ้ย เอาเลย ถ้าเหลือเยอะ ขึ้นเวทีใส่ชุดนี้ไหมคะ ก็คือชุดนี้เลยใช่ไหม
ไม่ค่ะครบชุดมาแน
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ไม่พกชุดมา
เรื่องจริงปะวะเรื่องจริง
มันโอ้มันไม่ยับเหรอคะ
ไม่อยาก
กระเป๋านี้ใส่ชุดได้เหรอคะ
อืม สะบัดสะบัดก็คือนี่เลย
ใส่ได้ค่ะอยู่ในนี้กระเป๋าเออชุดอยู่ในนี้
จริงเหรอน่ะ
กระเป๋าวิเศษ
ชุดอยู่ในนี้อีกที
นี่มันพับได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
หลอกลวง หลอกลวงประชาชนนะคุณอ่ะ
<chuckles>
คุณเป็นประชาชนเหรอคะ
เอา
ไม่ไม่ใช่
เอาเป็นไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
พี่เบลช่วยหน่อยดิ
เป็นมันเป็นมนุษย์นะ
คิดไม่ทัน อย่าให้ขำเยอะเดี๋ยวนะเป็นรอย ฉันจะไม่คุยกับพวกคุณอีกต่อไปแล้ว
เอา
ไม่ได้ค่ะ
จะไม่คุยกับพวกคุณทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวหน้าฉันเป็นรอย ฉันบอกว่าฉันจะไม่พูดแล้วไง
มารู้ มารู้ตัวก็คือตอนที่จะถึงเนี่ยหน้าเกต <chuckles> จะถึงประตูแล้ว
ไม่ถึงครูดเลย
พอพอถึงประตูก็ต้องปิดถ่าย
วันนี้ใส่มาขึ้นเวทีแล้วใช่ไหม
วันที่ยี่สิบ
กินข้าวกันหรือยัง
เป็นไงบ้างเด็กๆบรรยากาศนะกอบกุยไว้
ยังเลยค่ะ
ใช่กับโอ๊ยอะเด็กใหม่มาสิเด็กใหม่เข้ามาเนี่ย
พี่เบลกินข้าวยัง
ไป
เด็กใหม่เจ็บเยอะมา
เจ็บเยอะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกับเขาก่อนแนะนำตัว
เจ็บ
เก็บเยอะ <chuckles>
เออแนะนำตัว
บอกว่าขึ้นเครื่องแล้วบอกเงียบเงียบ <chuckles>
เออไอเขา
อายเขา
ความจริงใส่เสื้อเหมือนกันอย่างเงี้ยมันคือโป๊ะ เขารู้
เอาเย็นหน่อยค่อยเย็นหน่อย
เออพี่พี่ปาเย็นแล้วนะ
อืม
เออจริงด้วยเหงื่อออกแล้วเขายิ่งจริงๆเลย
แว่นเป็นฝ้าหมดแล้วนะ
ฮะ
แว่นเป็นฝ้าหมดแล้ว
เออเห็นแล้ว
แต่เรามองคุณชัดเลยนะ
หืมพูดอะไรอ่ะมิ้นมิ้นพูดอะไรอะ
เฮ้ย
แว่นเป็นฝ้าทาครีมสิคะ
ครีมอะไรอ่ะ
อืม
ครีมครีมลดฝ้าโอเล่เท่านั้น นี่นะสูงลดเลือนต่างดำ
อ๋อโอเค
อืม มิ้นต้องทาเยอะหน่อยนะเพราะด่างเยอะ
เอ๊ะไอ้นี่บูลลี่ มันน่าจะไปกูด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะค่ะ <chuckles>
เราไม่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่เลย
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้
มิ้นอย่าพูด
ยี่สิบสามนะคะพี่ <chuckles> ใช่ค่ะ
ยี่สิบสาม
คุณมารอนั่งเลขอะไรคะจะไปซื้อหวย
สาม
สามอะไรอ่ะ
อุ้ย สามสามแล้วกันงวดนี้
สามเฉยๆ
อืม
A B C D E F G เป็นเลขเอง
แต่เรานั่ง แต่เรานั่งสามครึ่งนะ
A หนึ่ง B สอง
เรานั่งสาม
อะไร F ล่ะสามอะไรอ่ะ
อ๋อ
สาม F ไงก็มี
ก็สาม F F เหมือนกัน
ก็ศูนย์สามสามศูนย์อะไรว่าไปสิ
อะไร
มีแค่สามจะให้นั่งสามสิบไม่ได้เลย
เกี่ยวกาดอย่าเกี่ยวกาด
สาม F เหมือนกันแต่มีเลขสองด้วย ข้างหลังเลยนะ
นี่คือแวะมาทำงานหลักๆกินข้าวเขาไปถึงก็กินข้าวแล้วก่อนกลับก็กินข้าว มาคุมได้กินสอง
มาคุ้มโอ้โหเท่าไหร่เสียไปเท่าไหร่ไรฮะไร
ไม่ได้ยินที่พี่เบลพูดเลยอะหูดับ
เข้าใจแล้วที่ถามนางเรื่องเลขหวยแต่นางบอกเรื่องเลขที่นั่ง ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
ไม่รู้เราคุยกันเรื่องเดียวกันหรือ
ถามว่า
คุณ
เปล่า
ถามว่านั่งอะไรจะไปซื้อหวย
เลยเลือก อ๋อ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบ <laughs> จบแล้วจบแล้ว
เราต้องปิดจบกันแล้วล่ะ
ก็พรุ่งนี้หวยออกไง
ออกวัน
พรุ่งนี้วันนี้กับพรุ่งนี้
สิบเจ็ดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่วันหยุดหรอ
สิบเจ็ดนะ สิบเจ็ด
วันนี้วันพระใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ปานางมาไม่ได้พี่ชายนางมา
พี่ชายทำไม
พี่ปาพี่ชายนางมาจากเมืองนอก
นางมาเมืองนอกจากเมืองนอก
พี่ชายค่ะ
ไม่เป็นไรมีตัวแทน
นะ
บายเบลตีกล้องคนละทุกคนหน่อยสิ ขอบคุณค่ะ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 เจอกันนะที่เชียงใหม่
เดี๋ยว ไปแล้วไปแล้ว
โอ้คุณพระ
ทำอะไรกัน
หาดใหญ่แฮปเป็นหน้าคนน่ารักน่ารัก
เอ้ยมาตามสัญญา
ที่มีส้มโอสีชมพูก็ไม่เข้าใจฟูที่พวกเรามีให้อยู่นะเบลล่า เต้าบ้ารักเบลล่าหนัดเนียน พอรักขึ้นมา ไม่ต้องห่วงนะบอลจ๋าวันนี้จะช่วยร้องเพลงดังๆ
น้องเบลพี่ พี่เบลล่า น้องเบลคะ
แน่นอน
เปลี่ยนเพลงยัง
น้องเบลคะ น้องเบลคะพี่โบ๊ทไม่มาเหรอคะพี่โบ๊ทไม่มาเหรอคะ พี่ติดกันมากเลย
งั้นขออนุญาตไปเตรียมตัวหน่อยนะคะเดี๋ยวจะไป
ไป
เจอกัน
ทำได้
ที่เซ็นทรัลนะคะพี่
ไม่เอาไม่ไกล
น้องเบลพี่ขอภาพเดียวค่ะพี่พี่เป็น เอฟ ซี มากน้องเบลพี่ขอภาพเดียวภาพเดียวจริงๆค่ะ น้องเบลคะ
พี่ต้องเดินนำไปเซลฟี่เลยนะพี่
รับได้คนก็ได้หลายคน
ไม่ เดี๋ยวแอบเดี๋ยวแอบ
ประตูแปดประตูแปด
ทางนู้นทางนู้นเลยครับ
โทษนะคะขอเดินต่อด้วยค่ะ ยอดมากเจอกันเจอกัน
มากมากคนเยอะ
ผมตีกว้าง
คนเยอะ
น้องเบลพี่ขอภาพหนึ่งนะจ๊ะ
โอเคค่ะ
น้องเบลค่ะ น้องเบล น้องเบลค่ะ
มาได้ยังเอ่ย โทษทีนะคะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ขอโทษนะคะ บ๊ายบาย เจอกันนะ ทำไมจังหวัดนี้มากันเยอะ เอ้ย บ๊ายบายบ๊ายบายไม่ดีใจเหรอเพื่อนมาเยอะดีใจมากที่สุด
พี่เบลมันสุดยอดมากหายไปนานมากบรรยากาศแบบนี้
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะเพจ BellaCampenFC ค่ะ ติดตามได้ใน YouTube นะคะ เราจะได้มีโล่สีทองมาถึงกันค่ะ คอนเทนต์ดี เมนน่ารัก
รอสีทองนะครับ